เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
บุคคลควรรีบเร่งทำบุญ ควรห้ามจิตจากบาป เพราะเมื่อทำบุญช้าไป ใจจะยินดีในบาป
และมีฉัน เป็นกำลังใจ ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังมาอยู่ที่สถานีวิทยุพิทักษ์สันติราษฎร์ความถี่ เก้าสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ค่ะวันนี้เราได้โอกาสดีทีเดียวค่ะที่จะได้สนทนากับท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิประชานาถหรือที่เราคุ้นเคยที่จะเรียกท่านว่าหลวงพ่ออลงกตนะคะท่านเจ้าคุณอลงกตมาโปรดลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมที่นี่และโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเป็นต้นแบบค่ะเป็นจิตอาสาต้นแบบ และในช่วงของวิกฤตการแพร่ระบาดของเอดส์โรคเอดส์ที่ผ่านมากว่า สามสิบ ปีนะคะท่านไม่รีรอลงมือช่วยเหลือสงเคราะห์สังคมด้วยการดูแลทั้งผู้ป่วยทั้งญาติผู้ป่วยลูกหลานผู้ป่วยนะคะวันนี้
เป็นกำลังใจ
ท่านมาอยู่ที่นี่เราก็ไม่รีรอเช่นกันค่ะเพราะว่าท่านเป็นต้นแบบของจิตอาสา เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะขอโอกาสท่านได้ เมตตาพูดถึงเรื่องราวต่างๆนานาโดยสรุปก่อนเจ้าค่ะว่าสถานการณ์ของวัดพระบาทน้ำพุซึ่งตอนนี้เป็นช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า สถานการณ์ของวัดเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
จ้ะ ขอเจริญพรและอนุโมทนาที่ห่วงใยวัดพระบาทน้ำพุนะ ช่วง ที่โควิดแพร่ระบาดเนี่ย ก็ต้องถือว่าเป็นช่วงวิกฤตของวัดเลยนะ ปกติวัดพระบาทน้ำพุก็จะมีญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา ไปทำบุญกันเป็นจำนวนมาก
เจ้าค่ะ
แต่มีบางวันที่วัดพระบาทน้ำพุในช่วงวิกฤตเนี่ยไม่มีคนไปทำบุญเลย บางวันก็ไม่มีเงินบริจาคสักบาทเลย
เจ้าค่ะ
แต่เนื่องจากว่าโครงสร้างพื้นฐานของวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเข้มแข็ง เราวางฐานรากไว้ในช่วงเวลาประมาณยี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยไว้เป็นอย่างดีแล้ว ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ยที่แน่ๆก็คือวัดอยู่ได้ อยู่ได้โดยที่ทั้งไม่ล้มแล้วก็ไม่เซด้วยนะครับ
สาธุเจ้าค่ะ
นอกจากนั้นเราก็ยังมีกำลังที่จะช่วยเหลือแบ่งปัน ชาวบ้านนะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่ พิการผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานอนาถาเนี่ย วัดเราก็ได้จัดถุงยังชีพแจกทุกวันทุกวัน ถ้าคิดตั้งแต่โควิดมานี่ก็แจกไปหลายหมื่นถุงแล้ว
โอ้สาธุเจ้าค่ะ
แล้วเราก็ยัง พยายามช่วยทางภาครัฐในการ ควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดด้วยการทำหน้ากากอนามัยและแจก
เจ้าค่ะ
เราแจกไปแล้วประมาณ สองแสน ชิ้นแล้วนะฮะ
โอ้
อนุโมทนาบุญครับ
ตอนนี้ณวันนี้ก็กำลังแจกทุกวัน
เจ้าค่ะ
รวมทั้งเรื่องของ เจลแอลกอฮอล์
เจ้าค่ะ
ที่วัดก็มี เจลแอลกอฮอล์เนี่ย ไม่ใช่เฉพาะแจกญาติโยมนะแจกพระทุกๆวัดเลย
เจ้าค่ะสาธุ
แล้วพระพระท่านก็ ลำบากเหมือนพวกเรานี่แหละนะ แต่ว่าพอ พ้น วิกฤตมา ซึ่งในช่วงที่รัฐบาล ผ่อนปรนมาตรการต่างๆเนี่ยคนก็กลับไปวัดเหมือนเดิมแล้วนะ ซึ่งช่วงหลังๆมานี่เนี่ย หลายๆคน ไปวัดก็มักจะนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อว่าอยากจะได้ขนมปังปี๊บ ตอนนี้ไปที่ไหนก็ต้องขนขนมปังปี๊บกลับวัดทุกวันเลย
อย่างที่เห็น
อ่า
วันนี้ห้าหกร้อยปี๊บครับ
ใครใครที่เป็นลูกศิษย์ก็จะเข้าใจว่าทำไมหลวงพ่ออยากได้ขนมปังปี๊บ คือ หลวงพ่อเลี้ยงลูกด้วยขนมปังปี๊บ
เจ้าค่ะ
เพราะมีลูกเป็นพันๆคน
โอ้
แล้วก็เลี้ยงผู้สูงอายุด้วย
เจ้าค่ะ
ขนมปังปี๊บเนี่ยเหมาะสำหรับคนทุกวัย
เจ้าค่ะ
แล้วบ้านเราก็ มีขนมปังปี๊บที่มีคุณภาพที่ดีแล้วก็อร่อยมากด้วยอย่างอย่างเช่นไส้สับปะรดอย่างนี้เป็นต้นนะ ไส้ครีมอร่อยจริงๆหลวงพ่อไม่เคยฉันสักอันเลยนะ
เจ้าค่ะ
ก็เวลาเห็นขนมปังปี๊บก็จะรู้สึกดีใจว่าเออลูกเรา ไม่อดตายแล้วนะอร่อยแล้ววันนี้นะ แต่ที่เราต้องพูดกันก็คือว่าวัดน้ำพุเนี่ยเราอยู่ได้เพราะศรัทธาของประชาชนจริงๆ ก็เกือบสามสิบปีแล้ว แล้วเวลานี้เราก็ไม่ได้ของงบประมาณจากทางรัฐบาลเลย นอกจากจะไม่ขอรัฐแล้วเรายังช่วยรัฐด้วยนะอะไรที่รัฐ อยากให้เรามีส่วนร่วมช่วยเหลือเราก็ ระดมศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมาช่วยกัน แต่โดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ย วัดปากน้ำพุก็ช่วยโรงพยาบาลหลายเรื่องนะหลายเรื่อง เช่นการมอบหน้ากากอนามัยมอบ เสื้อที่เวลาหมอเขาตรวจอ่ะนะ ต้องใส่ที่เสื้อเสื้ออะไรเสื้อกลาวสีขาวๆอะไร นะ มอบอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์อะไรต่างๆให้กับโรงพยาบาล สร้างห้องตรวจโควิดให้กับโรงพยาบาลด้วยนะฮะเพื่อให้ คือจริงๆโรงพยาบาลเนี่ย ก็น่าเห็นใจ ไม่มีงบประมาณที่จะสร้าง ต่อมาบอกหลวงพ่อหลวงพ่อก็ ระดมลูกศิษย์ แล้วที่ช่วงที่วิกฤตเนี่ยทุกวันเลยวัดบรรณพุก็ทำข้าวกล่องส่งให้หมอ ทุกวันนะวันหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกล่องทุกวันทุกวัน หมอพยาบาลหรือว่าบุคลากรทางด้าน การแพทย์เนี่ยเนาะบางทีบางคนเนี่ย น่าเห็นใจไม่มีเวลากินข้าว ไม่มีเวลากินข้าว เพราะการที่เราทำอาหารกล่องไปเนี่ยบางที ท่านก็นั่งทานที่โต๊ะทำงานของท่านได้ อันนี้คือเรื่องที่น่าเห็นใจ แต่ก็เป็นโชคดีของประเทศไทยเราเนาะที่ทุกคนเนี่ย เอ่อ ขอใช้คำว่าช่วยกัน
เจ้าค่ะ
ช่วยกันจนกระทั่งเรามาถึงวันนี้เรายิ้มได้แล้วเนาะ
เจ้าค่ะ
ถึงอาจจะยิ้มแบบฝืดๆหน่อยเพราะเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีนะ
เจ้าค่ะ
แต่ก็เป็นเรื่องแปลกนะเศรษฐกิจไม่ดีแต่คนกับทำบุญมากมายเลยวันนี้นะเนี่ยวันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าเนี่ย บ้านเราประเทศไทยของเราเนี่ยมันมีสิ่งวิเศษอยู่ตรงนี้จริงๆเพราะคนที่ ลำบากท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจเนี่ยเราจึงกล้าพูดกันได้ว่าเออชีวิตไม่สิ้นหวัง เพราะสุดท้ายพวกเราก็ต้องช่วยกันถ้าประเทศไทยไม่มีคนอดตาย เรามีตู้ปันสุข เออแต่ที่สำคัญก็คือทุกคนเนี่ย ที่ มีน้ำใจนะก็มาช่วยเหลือมาแบ่งปันกันอย่างนี้หลวงพ่อว่า ไม่มีประเทศไหนในโลกเขามีแบบนี้หรอก แต่เราทำด้วยหัวใจกันจริงๆทำด้วยศรัทธากันจริงๆดังนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในมุมไหนที่ อาจตอนนี้อาจจะขาดกำลังใจหรืออาจจะท้อแท้เนาะแต่อย่าสิ้นหวัง แต่ชีวิตไม่สิ้นหวังนะสาธุจ้ะ
แล้วสิ่งที่ที่ท่านเจ้าคุณได้ทำมาตลอดจริงๆแล้วทำมากว่าสามสิบปีแหละแล้วว่ามาดูเรื่องเกี่ยวกับเอสเนี่ยก็เกือบสามสิบปีนะเจ้าค่ะถ้าจำไม่ผิดก็คือตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเจ้าค่ะทีนี้เรื่องที่ท่านเจ้าคุณได้สงเคราะห์สังคม การสงเคราะห์สังคมเนี่ยมันเป็นเรื่องของ จิตอาสาอย่างหนึ่งใช่ไหมเจ้าคะไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่ที่จะต้องมาสงเคราะห์ แต่ก็ลงมือสงเคราะห์ตรงนี้เนี่ยท่านเจ้าคุณ อยากจะขอโอกาสท่านเจ้าคุณว่ามองเรื่องของการสงเคราะห์สังคมเนี่ยมันเป็นเรื่องของใครส่วนไหนและเมื่อสักครู่ที่ท่านเจ้าคุณบอกว่า ยืนหยัดได้ด้วยตนเองแล้วก็ช่วยภาครัฐซะด้วยซ้ำไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากภาครัฐตรงนี้แหละเจ้าค่ะเรื่องของการสงเคราะห์เจ้าค่ะ
เอ่อ คือถ้าพูดถึงคำว่าหน้าที่จริงๆอ่ะมันมันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะหน้าที่ในความเป็นมนุษย์ของเราอ่ะ ฮะ
การแบ่งปันด้วย
คือถ้าหากว่าเราจะมาคิดว่าเอออันนี้หน้าที่หมอเหมือนเหมือนที่หลวงพ่อทำตอนแรกเนี่ย ชาวบ้านยัง ว่าเราเลยว่าไปทำทำไมมันเป็นเรื่องของหมอต้องดูแลอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องของพระ นะ ซึ่ง วิธีคิดของหลวงพ่อก็คือ เราทำอะไรช่วยอะไรใครได้เราก็ต้องต้องทำ ต้องทำเนี่ย คือเราจะมา ปล่อยให้เขาอยู่ในความทุกข์ทรมานโดยที่เรา ไปคิดว่านี่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราเนี่ยมันมันไม่ถูกต้องเลย แต่ ดังนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาตั้งแต่หลวงพ่อดูแลผู้ป่วยเด็กคนชรามาเนี่ยหลวงพ่อคิดแต่ว่าทำอะไรได้เราก็ทำ ทำให้เต็มที่ เพราะจิตอาสาตรงเนี้ยพอเราทำไปแล้วมันก็เข้าใจเองอ่ะ ก็เหมือนกับพวกเราทุกคนเนี่ยพอทำไปทำมา จากครั้งแรกตอนนี้เราก็มาเป็นสิบสิบปีแล้วเนาะที่เราทำกัน แล้วเราก็ไม่เคยเบื่อเพราะด้วยความรู้สึกเออเราทำแล้วเราก็มีความสุขกันทุกคน เหมือนกันที่วัดป่าน้ำพุเนี่ยพอเราสงเคราะห์ประชาชน โดยจิตอาสาของเราเต็มใจที่จะทำ เราไม่ต้องไปเสียเวลาคิดว่านี่มันเป็นหน้าที่ใคร ถ้าถ้าเราเข้าใจถึงคำว่าหน้าที่ของมนุษย์จริงๆอ่ะ มนุษย์ต้องช่วยกันไอ้คำว่ามนุษย์เนี่ยมันแปลว่าผู้ที่มีจิตใจสูงแล้ว เพราะเรามองเห็นคนที่เขาลำบากกว่าทุกข์กว่าหรือต่ำกว่าแบบเนี้ย ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยมันจะทำให้เรา ช่วยเขาแต่ให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้นขึ้นมาได้ ซึ่งอาการอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นจิตอาสานั่นเองนะเราทำด้วยความเต็มใจของเราเองนะโดยที่ไม่ต้องไปถามว่านี่มันหน้าที่ใคร ไม่ต้องไม่ต้องไปถามเราเหมือนเราเห็น คนกำลังหิวเนี่ย นะอย่าไม่ต้องไปถามหรอกว่าเขาเป็นลูกใครหรือเป็นพ่อเป็นแม่ใครณเวลานั้นถ้าเรามีอาหาร แบ่งปันเขาได้ก็เราก็ต้องทำทันทีหรือถ้าเราไม่มีอ่าเราก็ต้องมองหาว่าเราจะได้อาหารจากไหนมาประทังหรือบรรเทาความหิวโหยของเขาได้ไอ้นี่คือวิธีคิดที่เราเรียกว่าเป็นมนุษย์เราเรียกว่ามนุษยธรรมจ้ะ สาธุจ้ะ
ในหน้าที่ของความเป็นมนุษย์คือการลงมือช่วยเหลือค่ะ หน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายหน้าที่การงานนั้นเป็นหน้าที่การทำมาหากินแต่การช่วยเหลืออันนี้ตรงใจละนะคะและไม่ต้องมาถามละต่อไปนี้นะคะว่าใช่หน้าที่ไหมมาทำแบบนี้ใช่หน้าที่ไหมนี่คือสิ่งที่ท่านเจ้าคุณได้บอกเรา โดย
อยากบอกว่า
ส่วนลึกของหัวใจเลยว่านี่คือหน้าที่ของความเป็นมนุษย์
ใช่จ้ะ
นะเจ้าค่ะในการช่วยเหลือสงเคราะห์กัน
สาธุจ้ะ
ค่ะถ้ายังไงวันพรุ่งนี้ขอโอกาสท่านเจ้าคุณอีกวันหนึ่ง
ยินดีจ้ะ
นะเจ้าค่ะได้
สาธุจ้ะ สาธุจ้ะ
ขอท่านได้เมตตา คุยกับเราสนทนากับเราในเรื่องของจิตอาสาว่าการทำงานจิตอาสานั้นมีผลต่อตนเองและผู้อื่นอย่างไรพรุ่งนี้มาติดตามรายการชีวิตไม่สิ้นหวังนะคะเรายังอยู่ที่นี่สถานีวิทยุสวพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด สถานีวิทยุจิตอาสาพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ